ราคาคู่นี้อยู่ที่ สี่จุดสี่ ล้านครับ
สี่ล้าน
ไม่ล้านเหรอคะแพงกว่าบ้านมาก แพงกว่ารถ ตอนนี้นะคะอยู่ที่สยามพารากอนค่ะมาทำอะไรคะไม่ได้อยากจะมาเดินเล่นค่ะจะมาดูลำโพง
เงียบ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  ลำโพงอะไรคะ
ลำโพงอ่ะลำโพงเพลงอ่ะเมื่อวันก่อนนี้ที่เราพาไปดูลำโพงที
บี แอนด์ดับเบิลยู
เอ่อ B&O ไปแล้วแล้วก็บอกว่าจะจะเทียบยี่ห้ออะไรที่ป๊าพูดอะไรนะดูลวิดวิดอะไรอ่ะป๊าพูดผิดนะอันนั้นมันเป็นยี่ห้อสุขภัณฑ์ <laughs> จริงๆแล้วว่ายี่ห้อมันเป็นแบบเอ่อภาษาอะไรอ่ะ
ฝรั่งเศส
The Village The อะไรไม่รู้ยาก
เดอเวเล
The
เดอเวเลค่ะ
The Village แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่ามีให้ฟังต้องมาที่นี่คือร้านมั่นคงเนี่ยอยู่ตรงนี้เองมั่นคงแกดเจ็ตร้านเนี้ยเขาจะมีหูฟังพวกหูฟังพวกอะไรเกี่ยวกับลำโพงอะไรอย่างเงี้ยแบบฟังฟังเพลงทั้งหลายแหละแล้วโทรมาถามแล้วเขามีให้ฟังก็เลยต้องดันด้นมาพารากอนเพื่อมาฟังเนี่ยค่ะ
เราต้องรีบมาดูทำไมคะ
จริงๆแล้วบ้านยังไม่เสร็จว่าจะรีบทำไมแต่ว่า จำเป็นต้องรู้ว่าเราจะเอารุ่นไหนเพราะว่ามันจะได้วางสายไฟสายอะไรไว้ถูกไงว่าจะต้อง
ใช่หรือว่าวางพื้นหรือห้อยฝ้าหรือติดกำแพง
เป็นแบบห้อยหรือเป็นแบบคู่หรือเป็นแบบเดี่ยวหรือเป็นแบบไหนเลยต้องแบบเลือกก่อนไงก็ต้องทิ้งสายไฟไว้
เราใช้ทั้งหมดกี่ลำโพงคะ
เต็มบ้านเลยมีห้องห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่นสระว่ายน้ำ
ห้องสวนเออเออนั่นแหละแล้วก็ห้องพิมพ์
ห้องทำงานห้องน้องพิมพ์น้องพิมพ์
เออ
request ไว้แล้ว
เอออะไรอย่างเงี้ย
ห้องนอนเราจะเอาไหมนี่ยังไม่รวมห้อง home ห้อง home ต่างหากนะ
ห้องผมเขามีของเขาแล้ว
เอออ่าไปดูกัน
เออห้องห้องนอนเราจะนอนแล้วไม่เอาอ่ะ
อ้าวนี่นี่ร้านมั่นคง ร้านเล็กๆอยู่ในพารากอน นี่ไงลำโพงนี่ไง อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาลองฟังดูนะก็จะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นี่ง่ายๆแล้วกันอืม นี่ตัวเล็กก่อนอ่าราคาประมาณหกหมื่นสอง Reactor เก้าร้อยอันนี้เป็นตัวใหญ่ประมาณแสนสองเป็นแพลตฟอร์ม อุ้ยจะใหญ่กว่าใหญ่กว่าที่คิดเยอะนะ
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars.
อ่าเป็นไงต้องเทียบกับเวท อ่า บี อาร์ ดับเบิลยู เวทใช่ไหมฮะ
อันเล็กใช่ป่ะอันนี้ชนะ
อันนี้จะนะ
ใช่อันนี้ชนะ
อันนี้เสียงเหมือนมีพลังมากกว่านะ
เสียงมันใสกว่าแล้วมีรายละเอียดอันนั้นมันไม่ได้มันนัวนัว
ไอเวทที่โค้งๆอ่ะนะ
ใช่อันนั้นมันนัวนัวอันนี้อันนี้ชนะ
อืม อ่าฟังพี่อังเดรดิอ่าดูอังเดรบ็อกเชอรี่
เบสเมนะ
ใช่ เพิ่ม volume อะไรเนี่ย
Bésame, bésame mucho,
ก็ได้บรรยากาศโอบล้อมนะได้บรรยากาศโอเค
ก็โอเค ดีดีกว่าตัวนั้นชอบมากกว่า
อืมแต่นี้ก็ไม่ค่อยใส่นะอ่าต่อไปมาดูตัวตัวใหญ่นะครับเป็นตัวแฟนทอม ตัวนี้อ่าแสนสอง
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me.
น้องเขาก็แนะนำดีมากเลย คือมั่นคงแกดเจิตอ่ะเขาจะแบบแนะนำดีบริการดีไงเขาก็ถามถึงความต้องการเรา ก็เลยแนะนำแบรนด์อื่น ซึ่งเขาไม่ได้ขาย <laughs> ไม่รู้
อืมมีอย่างงี้ด้วย
Bang and Olufsen เนี่ยก็เคยได้ยินนี่ยี่ห้อเนี้ย
อ่าใช่แต่เราไม่เคยดู
บีแอนด์โอ ใช่เขาบอกว่าถ้าเราชอบแบบนี้ไง ถ้าชอบเสียงใสๆอ่ะก็ควรจะลองไปฟัง Bang and Olufsen ดู
อืม
Olufsen เนาะ
อ๋อแบรนด์นี้คือป้าเคยเห็นป้าเคยเห็นอยู่แต่ป้าไม่ไม่เคยไปฟังอ่าเดี๋ยวลองไปฟังดู
บีแอนด์โอไง แต่ว่าอันเนี้ยเคยเห็นเยอะบ่อยๆรีสอร์ทบางรีสอร์ทก็ใช้
อ่าแล้วเนี่ยลำโพงแบบเนี้ย ใต้ลำโพงเนี้ยเขาก็รีวิวกันอ่าอันนี้เป็น ตระกูลลำโพงมัลติมีเดียของเขา ตัวนี้แสนสี่ ตัวนี้แสนสองก็ราคาเดียวกับ devialet นะ อ่ะก่อนที่ไปดูลำโพงคนนั้นมาดูลำโพงรุ่นใหญ่ก่อนนี่ราคาเท่าไหร่ครับบน
อันนี้สามแสนห้า
สามแสนห้า
เสียงใสแน่นอน
แต่แต่โจทย์ของป้าคือป้ามีเหมือนมีมี เนส แล้วก็มีเพลงอยู่ไง
เออ
อ่าอยากจะดึงเพลงจาก เนส มาเล่นบนลำโพง
แต่ว่าก็ต้องเป็นพวกแบบนี้แต่พวกนั้นไม่ได้ต้องเล่นจากมือถือ
พวกนี้พวกนั้นพวกพวกนั้นจะไม่ได้ อืม
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and
โอ้วันนี้ชอบเลยนะ
มันหวานหวานเนาะ มันจะนุ่มหูกว่า
<laughs> โอ้ ยี่ห้อนี้เขาล้ำมาก
เออดีไซน์
เอ๊ะตัวนี้ก็เป็นลำโพงได้ป่ะ
อันนี้ครับอยากให้โชว์ครับ
เนี่ยคุณแม่นี่ก็ลำโพงนะ
เดี๋ยวดูลงทีวีนิดนึง
อ๋อเว้ยดูทีวีทีวีทีวี
แล้วทีวีเกี่ยวไหมเป็นของ B&O ป่ะหรือ
เป็นของ B&O ค่ะ
อ๋อ
จะเป็นตัวท็อปที่สุดของ B&O เลย
อืมราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาคู่นี้อยู่ที่ สี่จุดสี่ ล้านครับ
สี่ล้าน
แพงกว่าบ้านมาก แพงกว่ารถ
Let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing?
Take my hand.
เป็นไงแคมุน
ก็
แพงไป เสียงดีเสียงดีแต่แพงครับ
เสียงดีเสียงดีสวยงาม
โอ้ก็มี detail ผสมนะผสมไม้ผสมวัสดุนะเดี๋ยวก็ฟังเสียงหน่อยครับ
ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเปิดขั้วผ่าน Wi-Fi เหมือนกัน
Wi-Fi
I got my driver's license last week, just like we always talked about. 'Cause you were so excited for me, weren't around.
มันก็จะเน้นใสไม่มีเบสเลย
You probably with that blonde.
อ่าแม่ connect เลย เอาตัวนี้ตัวนี้ Beosound ทู อันนี้นะอ่ะ
Fly me to the moon and let me play among the stars.
ตัวนี้มาใสเลยนะ ใสเลย
ได้ เลย
Let me see what
แต่จะบาดหูหรือเปล่าอ่ะ
มันใส่ไปหน่อย
มันจะบาดบาดหูหน่อย
เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะมันเลยนี่
อ่ะเดี๋ยวลองตัวนี้ดู Beosound Balance นะครับ
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand.
อ่ะเมื่อกี้เราชอบเสียงตัวนี้มากกว่า ชอบตัวนี้มากกว่าตัวนั้น เดี๋ยวลองไฟตัวหนึ่งรุ่นรองลงมา เมื่อกี้ฟังตัวเล็กก็เป็นไงแม่ไม่ไม่ผ่านนะตัวเล็กไม่ผ่าน ที่ปาชอบเป็นเป็นตัวนี้เป็นสีไม้
อ่ะซื้อหมูปิ้ง <laughs> เสร็จแล้วภารกิจ ก็คือวันนี้ตั้งใจมาที่มั่นคงแกดเจ็ตเพื่อมาฟังลำโพง devialet Phantom ทีนี้น้องร้านมั่นคงน่ารักมาก เขาก็ถามความต้องการว่าเออเราอยากได้แบบไหนอะไรยังไงอ่ะเขาก็เลยแนะนำ B and O Bang and Olufsen ใช่ไหมซึ่งปรากฏว่าไปฟัง B and O แล้วชอบ เหมือนตอบโจทย์มากกว่าไง
คือมันไม่ได้เสียงดีกว่านะ แต่ว่ามัน
เออเสียงไม่ได้ดีกว่าแต่ว่าเหมือนกับว่ามันได้รอบทิศทาง
body ด้วยแล้วมันรอบทิศทางเสียงรอบทิศทาง
เออการดีไซน์อะไรแบบเนี้ยมันถูกเหมาะเออก็เลยแบบน่าจะเลือก
เหมาะจะวาง living
B and O ละอะไรเนี่ย <laughs> เดินไป
เกรงใจนะ
เกรงใจแต่ว่าไม่เป็นไรเขาน้องเขาน่ารักอ่ะเท่าไหร่คะ